คุ้มตะวันเบิกฟ้า หน้าหนาววันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า หักแพงแบ่งปันกันเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคน ไม้ฮวงหัวรี่ปลูกรอบบ้านมีรายได้ หลักล้าน ปลูกมาแล้วปีกว่าๆนะครับ เป็นไม้ฮวงหัวลี่ สายพันธุ์ดีจากเกาะไหหลำ เมืองไหหนาน นำเข้าโดยหงมู่ไทยแลนด์นะครับ ขยายงานโดยก้าวหน้าการเกษตร ทนแล้งครับ ทนแล้ง นี่หน้าหนาว ตอนนี้ยังไม่ผลัดใบนะครับ ประมาณเดือนธันวามกราก็จะใบร่วง แต่ไม่ตายนะครับ ริมรั้วปลูกแซมกับ ตัวนี้พยุงสายพันธุ์จากประเทศลาว พยุงไทยพยุงลาวเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ไม่มีแล้วตอนนี้ในป่า โดน ขุดโดนขายตัดเอาไปขายที่โน่นแหละครับ เมืองที่เขาต้องการไม้ พยุงมากที่สุดคือประเทศจีนนะครับ มีเท่าไหร่รับไม่อั้น ตอนนี้ก็ ปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจได้แล้วนะครับ ต้องขออนุญาต นำเข้าส่งออกได้นะครับ ตัวนี้บริษัทเขาจะดำเนินการให้หมดนะครับ เราไม่ต้องยุ่งยาก ขอให้ปลูกให้มันโตนะครับ แปดปี เก้าปีมีแก่น ขายได้เลยนะครับ สามปีนี้เริ่มมีแก่นแล้ว ต้นนี้สวยงามครับต้นนี้ ลำต้นตรง ประมาณสี่เมตรแล้วนะครับนี่ ตอนเช้าเช้า หน้าหนาวนะครับที่ บ้านเชียงแสน ตำบลไฮยองอำเภอพังโคนสกลนคร ต้นนี้ต้นมะเม่านะครับ พืช ในเทือกเขาภูพาน ทำไวน์อร่อยนะครับไวน์พื้นบ้าน ปลูกไว้หน้าบ้านเป็นร่มครับ ทั้งบักเม่าทั้งพยุงไทย พยุงจากเกาะไหหลำ สวนครัวสวนหย่อมกินได้ ครับ ไม้ฮวงหัวลี่ปลูกรอบบ้านมีรายได้ หลักล้าน ไม้ฮวงหัวลี่สายพันธุ์ดีจากเกาะไหหลำนะครับ เมืองไหหนานประเทศจีน นำเข้าโดยหงมู่ไทยแลนด์ ตัวนี้ไม้พยูงไทย สายพันธุ์จากลาว ก็มีนะครับ ตัวนี้จะเจริญดีกว่าปลูก พร้อมๆกันนะครับ ปลูกริมรั้ว ปีกว่าครับต้นนี้ สายแถวนี้ พยุงไทยสายพันธุ์ไทยนะครับ ปลูกแบบธรรมชาติไม่ได้รดน้ำนะครับ อาศัยแต่หน้าฝน ฤดูฝนก็เจริญงอกงาม ตอนนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับ ตอนเช้าๆ มะละกอตัวผู้นะครับ เอาต้นพันธุ์ไว้เดี๋ยวจะต่อยอดด้วยมะละกอกระเทย ซึ่งเขาบอกอร่อย นะ หมักเม่าก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ แต่น้อยส่วนมากก็ นกเอี้ยง เอาไปกิน กล้วยน้ำว้าพันเตี้ยครับ สวนยอมกินได้ ตะไคร้ ผักชี บักเม่านะครับ และก็แซมด้วยไม้ฮวงหัวลี่ สูงประมาณ สี่ห้า เมตรแล้วนะครับ อันนี้พยุงไทยหน้าบ้าน กระท่อม คุ้มตะวันเบิกฟ้า ว่านไฟ หรือไพรนะครับ สมุนไพรไทย ขิง ชะพลูนะครับชะพลู โหระพา อันนี้คือ ผักกระแยงครับ อยู่ดีมีแฮงหักแพงแบ่งปันกันเด้อ